สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ เอน่าสวัสดีค่ะแม่ลูก
B B
ขนาดเป็นไข้เด้นี่จ้าพี่น้องเอน่าสวัสดีค่ะก่อนลูก
B B fly.
มื้อนี้นะจ้าพี่น้องมื้อนี้ น้องเอลินาบ่ได้ไปอ่าอนุบาลเนาะเพราะว่านางเป็นไข้ส่วนสาวแหล่ก็เป็นไข้พ่อน้องเอนาก็เป็นไข้จ้ะพากันเป็นไข้หวัดเบิดเหลือแต่พี่เนยบ่ได้เป็นเนาะ ก็
Baby,
อันนี้
aha, yeah, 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 yeah.
ก็เลยบ่ได้เข้าป่าหาเก็บเห็ดโรงเรียนก็บ่ได้ไปเนาะจ้ะพี่น้อง
Papa, Papa, Papa,
เอนาสวัสดีค่ะก่อนลูก
Papa,
แล้ว
Papa, Papa, Papa,
อ่า เอน่า er syk ลูกเอน่า kan ikke gå til barnehagen fordi Ena er syk. Mamma også mamma.
Nå, ikke si.
ซาแล้วบอกนะนางถามว่านั่นป้าป๊า อยากไปนั่นอนุบาลสาวแหล่ก็เลยบอกนางว่าไปบ่ได้เพราะว่านางเป็นไข้แล้วก็แม่ก็บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ได้เข้าป่านำแม่ก็เป็นไข้คือกัน แล้ว เอ่อมื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องสาวแหล่มีข่าวดีมาแจ้งให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะ สำหรับท่านที่รอเอ่อชิมเห็ดเนาะตอนนี้สาวแหล่ก็ได้เช็ค เช็คเห็ดแล้วพี่น้อง เช็คเอ่อ พัสดุแล้วว่าฮอดไสแล้ว ตอนนี้ถึงประเทศไทยแล้วจ้ะแต่ว่าถ้าให้เอ่อเช็ค เอ่อเห็ดก็เนาะเช็คแล้วค่อยสิสามารถเอาเข้าในประเทศไทยได้เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็เอ่อ ถึง เห็ด จะถึงเมืองไทยแล้วแต่ว่าสาวแหล่ก็ยังทันได้อุ่นใจเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าอ่าสาวแหล่ได้ตรวจเช็คเบิ่งแล้วก็ตอนนี้รอตรวจสอบในการนำเข้าเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี หลายท่านทักมาถามสาวแหล่ว่าเอ่อเห็ดน่ะน่าจะเข้าในประเทศไทยไม่ได้ เพราะว่าพวกเป็นวัชพืชพวกอหย่างเนี่ยเขาเปลี่ยนกฎหมายใหม่แล้วว่าซั่นบางเทื่ออาจจะบ่สามารถนำเข้าประเทศไทยได้ว่าซั่นสาวแหล่ก็แฮ่งคิดมากแฮ่งตกใจย้านเห็ดเข้าในประเทศไทยบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องแต่จังได๋สาวแหล่ก็ต้องเอ่อ
Baby,
ภาวนาเนาะจ้ะพี่น้องภาวนาขอให้เข้าในประเทศไทยได้เพราะว่า เอฟ ซี จะที่ท่ารอซิมอยู่ เพิ่นสิได้ซิมเห็ดเนาะเพราะว่าปีกายนี่สาวแหล่ส่งไปก็บ่มีปัญหาเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ปีนี้ ได้ยิน เอฟ ซี ว่าซั่นแต่ว่าสาวแหล่ก็ไปตรวจเช็คอยู่เด้จ้ะพี่น้องก็บ่เห็นเขียนว่าซั่น เนาะ
B B Baby shark do do do.
เดี๋ยวเฮาก็มาท่าลุ้นกันเนาะจ้ะพี่น้องแต่ขออย่าให้
Baby shark do do do.
มี อุปสรรคในการนำเข้าในประเทศไทยเนาะพี่น้องเพราะว่าเห็ดน่ะมันฮอดอ่ากรุงเทพแล้ว เพียงแค่ว่ารอตรวจสอบนำเข้าแค่ นั้น
Baby shark do do do.
ได้ยาพาราเลยสดชื่นขึ้นบ่ลูก
Eh, jag
และ
jag vill gå shopping idag. Jag var mamma bina shopping. Mamma, mamma bina shopping. Pappa går bina shopping.
สิไปช้อปปิ้งไส
Jag vill gå och köpa skjortbäckebö. Två,
<laughs>
en, två, tre, bäckebö.
ปาดขนาดเก็บเบอร์คือซื้อหลายแท้ซื้อสามอันได้บ่
Jag, jag vill då köpa kysa bip, bip, Okej? Bye bye.
เอาไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วอ่า หลายท่านถามว่าเป็นหยังคือจั่งบ่อ่านข้อความในบางเที่ยสาวแหล่บ่ได้เข้าไปอ่านเนาะจ้ะเพราะว่ามีคนส่งมาเป็นพันคนล่ะหาเที่ยมันบ่ขึ้นจังซี้เพราะว่าสาวแหล่เปิดเป็นอ่าการสร้างรายได้ในเฟซเนาะหาเที่ยข้อความก็บ่ขึ้นแล้วก็ที่อยู่สาวแหล่จะรับเฉพาะในกล่องข้อความเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วเดี๋ยวสาวแหล่สิเอาอ่า สิเอารายชื่อของพี่น้องขึ้นในรอบต่อไปรอบสองนี่ว่ามีท่านใดแน่เนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่ารอตอนนี้รอให้เห็ดเข้าในประเทศไทยได้ก่อนหลังจากนั้นสาวแหล่จะเอารายชื่อรอบสองขึ้นให้ เอฟ ซี นะคะว่าท่านใดได้รับบ้างเนาะรอบสองนี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกจ้ะพี่น้องตันดังเครื่องปวดหัวเป็นหวัด ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ
Bye bye.